ตึงเปียครับกับสวัสดีนะครับคอบอลทุกท่านเลยละกันนะครับก็มาพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับสำหรับฟุตบอลมันๆนะประจำหน้าช่องวันละหนึ่งทีมหน้ากล้องนั่นเองครับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับต้องกราบขออภัยครับสำหรับผลงานหน้าช่องครับไม่มาตามนัดครับสำหรับทางด้านของนะครับสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษเมื่อวานนี้ครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ หน้าเบิร์ดกระบาลจริงๆนะครับจบเกมครับเสมอไหนเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับทางด้านของทัพโคนมเดนมาร์กนั่นเองครับก็ถือว่าครับเมื่อวานนี้เป็นตัวปกร้อยเปอร์เป็นตัวที่มั่นใจที่สุดครับก็ถือว่าต้องกราบขออภัยครับสำหรับ เอฟ ซี หน้าช่องและก็ในหมู่บ้านด้วยละกันนะครับแต่พิเศษเลยครับใครอยู่ในหมู่บ้านเมื่อวานนี้ครับและตามตัวปกอย่างด้านทีมชาติอังกฤษครับเมื่อวานนี้ครับผมรับประกันคืนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องบอกแล้วนะว่าบ้านหลังนี้ครับกล้านำกล้าคืนไม่ขายฝันไม่เน้นน้ำลายแน่นอนและการันตีเรื่องความมั่นคงครับต้องมาเป็นอันดับแรกครับใครที่สนใจแล้วกันนะครับอยากรับตัวปกแบบนี้มีให้ทุกวันนะสำหรับคนเข้าใหม่ครับใครที่สนใจนะครับและพร้อมรับเสื้อกีฬาสวยๆทีมชาติแบบนี้เลือกทีมได้ไปใส่กันคนละหนึ่งตัวครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยครับพร้อมรับความสดชื่นอย่างแน่นอนนะครับในค่ำคืนวันนี้เพื่อนส่วนค่ำคืนวันนี้ครับขอแก้ตัวหน่อยแล้วกันนะสำหรับทางด้านของนะ Friday Night นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับค่ำคืนวันนี้ครับยังมีโปรแกรมการแข่งขันนับในศึกยูโรทั้งหมดสามคู่รอบแบ่งกลุ่มครับก็ขอหยิบยกทางด้านของในศึกครับยูโรครับคู่ปิดท้ายเลยแล้วกันนะเป็นบิ๊กแมตช์เวลาตีสองตรงครับเป็นการแข่งขันนับรอบเก็บคะแนนของกรุ๊ปดีครับก็เป็นบิ๊กแมตช์ระหว่างทางด้านของครับอันดับที่หนึ่งของกรุ๊ปเจอกับอันดับที่สองของกรุ๊ปครับอย่างทางด้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับจะพบกับทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองครับซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าทั้งคู่เนี่ยเจอกันมาแล้วนะครับในรอบคัดเลือกนะครับในรายการปีนี้นะก็ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านฝรั่งเศสทำได้ดีกว่านะเกมเยือนเนี่ยเบียดชนะ สองหนึ่ง ส่วนเกมในบ้านนะครับถล่มไปสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับอยู่ในช่วงที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่ค่อยลงอ่าไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ครับส่วนทางด้านของผลงานนะครับในเกมนัดแรกของทั้งสองทีมครับสำหรับทางด้านเนเธอร์แลนด์ผ่านโปแลนด์นะครับด้วยการชนะมา สองหนึ่ง ส่วนฝรั่งเศสครับเบียดชนะนะครับทางด้านของออสเตรียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองครับสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่กันครบไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะนะครับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่รายเดียวนะครับแนวรับวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของดุมฟี่สเตฟานเดอไฟครับเฟอร์จิลฟันไดครับกัปตันทีมอย่างของลิเวอร์พูลแล้วก็ทางด้านของนาธานอาเก้ครับพร้อมลงเป็นแกนหลักส่วนทางด้านของมิดฟิลด์แดนกลางครับเป็นด้านของเซาเทนเยอร์อีเฟียลมานะครับและแนวรุกวันนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มครับนำทีมโดยทางด้านของนะชาบี้ไซมอนจากไลซิกนั่นเองครับตัวเก่าเลยนะครับทางด้านของเทียนี่ไลเดอร์โคดี้กักโปจากลิเวอร์พูลครับแถมยังมีหน้าเป้าครับอย่างด้านเมมฟิสเดปายจากทางด้านของแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ตัวสอดแทรกครับอย่างทางด้านวาเวคอสครับพร้อมลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้นั่นเองครับส่วนฝั่งทางด้านของนะฝรั่งเศสครับในการคุมทีมของเดอชองนะก็ต้องบอกเลยวันนี้เนี่ยปัญหาหลักเลยเนี่ยจะขาดทางด้านของคีเลียนเอ็มปัปเป้นั่นเองครับส่วนที่เหลือครับพร้อมลงสนามเต็มระบบครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างไมค์เมเกนนะครับยืนเฝ้าเสาแนวรับโชกุนเด้ทางด้านของวิลเลียมชลิบาครับอูบาเมกาโนแล้วก็ทางด้านของครับเตโอเฮอร์นันเดสนั่นเองครับพร้อมลงเป็นแดนกักคุมแนวรับครับส่วนมิดฟิลด์แดนกลางครับโอ้โหต้องบอกเลย top form สุดๆครับเอ็นโกโลกองเต้ทางด้านของอังเดลลาบิโอนะครับแล้วก็ทางด้านของนะโอลิเลียชูอาเมนี่แถมยังมีทางด้านของคามาวิงก้าด้วยนะครับเป็นตัวเลือกครับแล้วก็สามประสานแนวรุกครับวันนี้เนี่ย น่าจะส่งครับทางด้านของครับอุสมันเดเบเล่อองตวนกริสมันครับส่งทางด้านของมาคัสตูลามนะครับลงแทนทางด้านของคิเลียนเอ็มปาเป้และก็ทางด้านของหัวหอกชาวฝรั่งเศสตัวเก่าอย่างด้านโอลิเวียชีริวนะครับจากทางด้าน เอ ซี มิลานนะพร้อมลงล่าตาข่ายในเกมนี้นั่นเองครับและก่อนเกมคู่นี้ครับสื่อต่างประเทศครับยกให้ทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสทัพตาไก่กับเงื่อนไขวันนี้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับบังคับจะต้องชนะถึงสองตุงครับเพื่อเฮเต็มหนึ่งตุงเนี่ยเฮแขนข้างเดียวครับเพิ่งจะวัดกันแล้วนะหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนแล้วนะต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้สูสีกันมากๆครับถึงแม้ว่า head to head ครับฝรั่งเศสจะข่มแต่วันนี้ค่ะคิเลียนเอ็มบัปเป้เกมแนวรุกอาจจะดูฝืดลงครับยังไงคู่นี้เนี่ยผมขอวัดใจเลยแล้วกันนะวันนี้เป็นเกมที่มีความหมายกับทั้งสองทีมถ้าเก็บสามคะแนนได้นะครับนะต้องบอกเลยครับว่าทีมหนึ่งเนี่ยที่เก็บสามคะแนนได้ขาข้างหนึ่งเนี่ยแทบจะเข้ารอบต่อไปแน่นอนนะครับเชื่อว่าวันนี้คู่นี้เนี่ยมีมุมเสมอไหนเสมอกันเยอะแบ่งคะแนนกันครับยังไงคู่นี้ครับหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้และเป็นตัวปกร้อยเปอร์ครับสำหรับคนเข้าใหม่ครับขอมองไปที่ทางด้านของครับทัพอัศวินสีส้มครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เกมนี้ปิดประตูแพ้ครับและมีโอกาสนะครับที่จะแบ่งคะแนนกับฝรั่งเศสได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนในค่ำคืนวันนี้เพื่อนและนี่ก็คือฟุตบอลมันนะประจำหน้าช่องนะครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันนะส่วนใครที่อยากจะได้อัลบั้มสวยๆครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของอัลบั้มสองอัลบั้มสามอัลบั้มสี่ตัวเน้นตัวการันตีรวมถึงตัว วี ไอ พี ครับง่ายๆเลยแล้วกันนะใต้คลิปวิดีโอครับจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้คลิกเข้ามากันได้เลยครับและพิเศษเลยนะครับเข้ามาวันนี้ครับรับเสื้อกีฬาไปเลยนะครับหนึ่งตัวแค่หนึ่งใบม่วงเท่านั้นนะครับยังไงก็ฝากกันเพื่อนด้วยแล้วกันนะสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับกับการเชียร์ฟุตบอลนะครับในค่ำคืน Friday Night แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ